ยั่วๆครับยั่วๆ ไลค์ กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับเจอกับเราอีกแล้วนะครับผมในช่องของปะป๋าตัวดำนะครับผมนัทนะครับวันนี้เรามาตลาดกันนะครับมาซื้อ ขนมจีนจะทำแกงเขียวหวานนะครับผม เมียอยากครับเมียอยากก็เลย พา มาหาซื้อของกันในตลาดนะครับ ตลาดวันอาทิตย์นะครับที่สงขลานะคนเยอะมากนะครับ ของก็ขายเต็มนะครับ เดี๋ยวเรามาหาซื้อกล่องของกันก่อนนะครับผม มะเขืออันนี้อะไรเนี่ย
นั่นหยดไอ้นั่นเราไม่จะหยดน้ำปู
เอา คมไหมอ่ะ
ไม่มัน ไม่ครบ
เอาต้องมัดก็ได้นะ เสืออะไรอย่างนี้เนาะ
โหระพา
โหระพา ของขายเยอะมากนะครับ คนก็เยอะ ตอนนี้เราได้มาแล้วบางส่วนนะครับได้ผักได้อะไรมาแต่ตอนนี้เราจะไปหา ไก่ แกงเขียวหวานมันต้องมีไก่ แกงเขียวหวานมันต้องมีไก่ โอเคครับเดี๋ยวไปหาซื้อไก่ก่อนนะ
คนมันดูแบบกลัวน่ากลัวนะ
หวานกับเครื่องแกงผัดเผ็ดจะเอาไปทำพุงปลา
อ๋อ
ได้ยินไหม
โอเคเอากี่โล
3 โล
ตอนนี้เกิดปัญหาแล้วนะครับทุกคน ไก่หมด เดี๋ยวต้องไปหาไก่อีกนัดหนึ่งนะครับ ไก่หมดจะไม่ <coughs>
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวต้องไปหาอีกร้านนึงครับ แรงกลางก็กลัวทองแดงแรงใต้ก็กลัวคนก็ไม่รู้ฟัง แต่คนแรกซับที่มาคนอยู่เลย
อะไร
เรามาซื้อไก่ที่ตลาดไหนเนี่ย
ตลาดสด
เมื่อกี้
ตลาดอาทิตย์
ตลาดนัด ครับเราก็ได้มาซื้อกันตรงนี้ครับเพราะตรงนี้ไก่มันไม่มีนะครับ เราต้องมาหาเจ้าตรงนี้นะครับเจ้าตรงนี้มาซื้อประจำด้วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับซื้อของเดี๋ยวไปให้ดูกันที่บ้าน นี่นะครับของที่เราได้มาเมื่อกี้นี่ไก่นะครับ มีไก่แกงเขียวหวาน แล้วก็ลูกฟักก็มีอยู่แล้วนี่คนทำนะครับคนทำโอ้แม่ยายครับ นี่นะครับปลุกมือบ๊ายบายหน่อย นี่นะครับแล้วก็ผัก น้ำกะทิพริก แล้วก็เครื่องแกงเขียวหวานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะครับสูตรแม่ยายนะครับแกงเขียวหวาน ต้องไม่ธรรมดาแน่นะครับ ขั้นแรกนะครับใส่น้ำกะทิอ๋อ แต่ยังไม่เปิดแก๊สนะครับ ว่าแล้วลืมเปิดแก๊ส <laughs> ทำไมใจนิดนึงอะแม่ ให้มันพุงก่อนนะ อ๋อ เคี่ยวกะทิก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ใส่เครื่องแกงนะครับใส่เครื่องแกง นี่นะครับใส่เครื่องแกงเข้าไปแล้ว มีเครื่องแกงได้มั้งแม่เขียวหวานถึงอันนี้
เขียวหวาน
ถึงอันสีแดงๆอะไรแดง
กะทินิดนิด
อ๋อเผื่อความเผ็ด
ไม่กะทิเอ๊ะ
อ๋อกะทิ กะทิหรือว่ากะทิ
เครื่องกะทิ
อ๋อเครื่องกะทิ แล้วก็ใส่กะปิ อ๋อต้องใส่กะปิด้วยนะครับ ใส่กะปิเพื่ออะไรครับ
กุ้งเขียว แกงกะทิสิกิ
ว่าแกงสกิว่าแกงกะทิสกิเนี่ยก็คือทำแกงกะทิหน่อยนะครับ เพิ่มน้ำกะทิไปนะครับ
เสร็จแล้วจ้า แล้วก็ใส่ ไอ้นี่
แล้วเราก็ใส่ตีนไก่อยู่นะตีนไก่ต้มเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราสักแป๊บหนึ่งเราก็ใส่ลูกฟักเข้าไปได้เลยครับ
แล้วก็ฝานมะเขือเข้าไปด้วย นะครับเดี๋ยวเราก็มาดูตอนใส่ลูกฟักกับมะเขือ
ครับแล้วตอนนี้เราก็ใส่ลูกฟักกันไปแล้วนะครับเพิ่งใส่เอง นี่นะครับโอ้ นะครับโอเคครับ ใส่เยอะไม่ได้ครับเดี๋ยวมันจะล้น คนตำเมื่อเตกเลยก็แต่ว่า แล้วก็ใส่ใบโหระพานะครับ ใบโหระพาอ๋อหอม เดี๋ยวมาเจอกันจนตัดจัดจานนะครับผม มาเจอกันจนจัดจานนะครับผม แล้วเราก็ได้กันมาแล้วนะครับ นี่นะครับแกงเขียวหวาน นี่ครับ นี่ยั่วๆครับยั่วๆ นี่ครับเท้าไฟเท้าไฟ แล้วก็ขาดไม่ได้คือถั่วหอกนะครับ นี่เป็นพุงปลา
นั่น
เริ่มมาชิมกันนะครับ
ไหนดับได้ดับได้ดับได้แล้วนะ
แดกมา
ฮะ
นักเลยเลย
มันเบียกอีกนะ
มา นี่ลูกดอยแม่เด็ก
เป็นไงบ้างรสชาติ
อร่อยครับ คือ มันจะแกงเขียวหวานนี่มันจะออกรสชาติหวานหวาน แล้วก็ มีกลิ่นผัก รสชาติอร่อยครับ
เคยทำ ยาย
สูตร
เล่นเม็ดเลย
สูตรแม่ยายครับเนี่ย
ยายเล่นเม็ดเอง
อร่อยครับ แล้วก็ มี แกงพุงปลาไตปลาด้วยนะครับ แต่ไม่ได้ถ่าย มาชิมแกงไตปลาสักนิดหนึ่ง เผ็ดกำลังดีครับ อร่อยครับ
นี่เอามา ดีแต่เอง
นี่นะครับ ยั่วๆครับยั่วๆ เดี๋ยวค่อยไปสั่งพริกขั่วของพิมรี่พาย
ลูกพริกแกงลูก
กินกับอะไร จานที่สองแล้ว
นี่จานที่สองแล้วนะครับจานแรกไม่ได้ถ่าย เพราะว่ากำลังอร่อย ตัว
เอาอยู่เลย
ถั่ว
นี่นะครับ
อยู่เลย
นั่นคือสัก
ผักเราเยอะนะครับ ร้อยไปหน่อยนุ่มจีนแต่ไม่กินกับปักมันจะไม่ค่อยร้อย นี่นะครับ ตีนกับตีน
แกงนึกเอาทำแบบนี้ นั่นแหละ
อยาก
ลืมใส่ตัวหอก
ร้อนเลยเนี่ย แต่ไม่หมดมากที่นั่นไอ้นี่วาย
ยั่วๆครับยั่วๆ
ไม่พักไปที่ใช่อ่ะแม่
โอเคมั้ง อ่ะถ้า
ลูกล่ะ
เลย
หนูไม่ต้องซีเรียสกับข้างๆเขากำลังรบกัน เรากิน มันแกงเผ็ด
มีน้ำยา
น้ำปลา
นี่นะ
แกงกุ้งปลากันเลย
อร่อยครับอยากให้ทุกคนมาลอง ถ้าได้พริกขั่วของพิมรี่พายนี่สุดยอดเลยครับ FC ครับ FC ดูเป็นบางคลิป <laughs> สูตรคนใต้นะครับ คนใต้บ้านเรา ตามหามาละกินนกกับแต่ไม่มี มีแต่ตาแกว่ง <coughs> แตงกวา
กลับบ้านกินคนเดียวเลยเหรอ พัก อร่อย
อันนี้ข้าวกุ้งเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวคลิปหน้าเลย
ก็คลิปนี้ก็มันเป็นวอล์กเล็กๆของผมนะครับ ก็คืออยู่บ้านแล้วก็ทำแกงเขียวหวานกินขนมจีนครับ กินได้หลายๆคนกินได้ทุกคนนะครับ
ก็กลัวก็กลัว
ดูทำโดยแม่ยายนะครับ สูตรแม่ยายเลยนะครับเนี่ย ขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมนะครับ แต่สำหรับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเราจะได้ทำคลิป ต่อๆไปนะครับ ไม่ว่าคลิปจะเป็นคลิปกินคลิปเที่ยวคลิปอะไรก็ว่าไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย